คุยถ้าไม่อสมมาสมัครก็ให้อยู่หลังบ้านนี่ไง
เราต้องเดินไปดูเหรอไปดูที่ให้เขาเหรอ
สวัสดีค่ะพี่น้องพอกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้พาพี่พาน้องมา เยี่ยมยามถามข่าวทาง บ้านคุณแม่
หนูกินน้ำนะลูก
น้องใหม่เมืองชุมแพ
เดินไหวไหมครับ เดินเดินไหม
มาเด้อลำเพลินมาเด้อไปชมทุ่ง
น้ำเย็นไหม
มื่อนี้เฮามีโอกาสมา ทางชุมแพ บริเวณรอบๆบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง
รถบ้านนี่ก็คือ ของเขาเองเนาะ
แดดแดดขี้ตมเด้ ลำเพลินขี้ตมขี้ตม นี่แม่นุ้ยอยากได้อันนี้ไปปลูกเนี่ย ยอดมันแทบเลยเนี่ยมากระทกโลกเนี่ย
เออใช่ใช่
อืม
บอสถ้าอยากรู้ห้างไม่ห้างเดี๋ยวเราต้องถามโชเฟอร์ อ่าเดี๋ยวเราถามโชเฟอร์อ่ะ
อยู่ใส่โชเฟอร์จังเลยอีก
เสียงอะไร
โอ้ย ไปได้ตอนไหนอีก
อุ้ยดอกไม้ดอก
เอาลูกไส้พยุทธ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ลูกอย่างก่อน
ลูกไส้พยุทธ์
ดูรองเท้า
ไปแกนแพ้ครับขึ้นขึ้นขึ้น
ร้อยเอ็ดก่อน
ไปแกนแพ้ครับ
ร้อยเอ็ด
ขอนแก่นแกนแพ้
โอ้ร้อยเอ็ดแกนแพ้
ครับเอ็ดแกนแพ้
โอ้มีผู้โดยสารจากคนละครับทุกท่านน่ะ
โอ้ยอีกสองบาทเต็มครับมาแล้วแล้ว
เพชรประกันชีวิตไว้ละผู้อยู่ห่างเทิงกันน่ะ
แดนเซอร์หมดยัง
โอ้ยเนาะ
จักปีแล้วครับเย่รถท่านนี่
ผมยี่สามสิบสี่ครับ
บอแมนถามรถรถรถ
ถามอายุรถ
หลายปีอยู่หลายปีอยู่
ไม่เห็นอย่างเลย
หลายปีอยู่ค่ะแต่ว่ามีแต่
ห้องชุดห้องอย่างได้บอส
อันนี้ของห้างเนาะ
ไอ้ลงชุดออกไปเกี่ยวกับต่างๆหมายถึง
จ้า
ไอ้มอเตอร์ไซค์ห่างไอ้หน่อยน่ะใหญ่ว่าอยู่ไหมว่า
ประมาณสี่สิบแปด
ครับแล้วตอนนั้นโอ้ช่วงช่วงแบบช่วงน้องไม่มึงที่ไม่ดังๆนี่แหละดังๆแล้วกับคนนี่ป๊าดมา รั่วรั่วรั่วบักหลายอยู่ในรั่วสังกะสี
ระวังงูเห่าเด้อ
แม่อสมอเจ้าเขาไปหยังนะ
บอกกำลังมาค้นชุดเบิ้ง
เฮ้ อย่าบอกว่าสิมาเอาสุดหลักสุดเพิ่นเด้อนะ
บอแมน
มาส้มบ่ เออมึงเราเสียดหยังของเพิ่น
ได้บ่ล่ะ
ใส่ได้บ่ ใส่ได้ไหม โอ้โอ้โอ้ เอาฮอนฮอน ฮอนฮอนฮอน ไม่ไม่ไม่ต้องเอาขึ้นหรอกเอาแค่นั้นแหละ
บ้าเราก็ต้องเอาขึ้นสิ เดี๋ยวจะไปถามรถชุดแดนเซอร์ มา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  มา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 
จะเข็ดอย่างมากออกมา
จะเอาเรื่องประชันนะปุ๊กจะเอาเรื่องประชันที่ไปไปไปประชันตอน ตอนนั้นอะตอนที่อยู่อ้อมน้อยอ้อมใหญ่อะเออเออเออเพราะเมื่อกี้แกพูดอยู่
อ้อมน้อย
เร็ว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 
เจ็ดไป ไป <laughs> หมดสิบอะไรพี่น้อง ค่ะเมื่อนี้เฮาก็มีโอกาสมา เยี่ยมชมบ้านคุณแม่น้องใหม่เมืองชุมแพเนาะนะ บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักดอก นางเอกหมอลำช้ำรักเพิ่นนะ เมื่อนี้บอดเพิ่นพา ก่อนสิไปบ้านแม่นางตองอูบอดเพิ่นพาแวะ บ้านแม่น้องใหม่เมืองชุมแพแล้วก็ เป้าหมายต่อไปก็คือหนึ่งในสยามบ่พี่น้อง บริเวณรอบๆบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อากาศดีพี่น้องอยู่ใกล้ภูเขา กสิหมอลำเกษตรกรคือกันล่ะพี่น้อง เฮ้ยเนี่ยไง เนี่ย ชีวิตเฮ็ดให้สุขก็สุขได้พี่น้องนี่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  มะม่วงลูกใหญ่มากเลย เพิ่นมีสวนมะขามเทศค่ะแต่ว่ามันบ่มีหน่วยแล้ว หน่วยเพิ่นเบิดแล้วเนี่ย เพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเนาะพี่น้อง เป็นสวน สวนอันเนี้ย สวนมะขามเทศ แต่ว่ามันเบิดฤดูกาลแล้ว มะขามเทศเบิดหน่วยแล้ว มีหอดสระปลาพี่น้อง
อ้าว ไปใส่จะใส่มาหลายคนแท้ เป็นแถวแถวนาค่ะ นากอง กำลังโคตรต้นบักทุเรียน
ทางนี้ก็เพิ่นคือสิแม่นนาเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังไถอยู่
นี่หนูอยู่ดีแต่ไหนก็คนหมู่เจ้าดอกว่าหนูอยู่หลังสวน
มีภูเขาอยู่ไกลภู ทางพุ่นจะเป็นภูเขา
ต้นบักทุเรียนค่ะ อ้าวผู้ใดมาหลักบักม่วง
ภูเขาภูเขา
ขอโทษจากหัวหน้าหนูว่าหัว
เป็นชีวิตเป็นชีวิตธรรมชาติ
ฮะ
หัวหน้าค่ะน้องใหม่นี่ของเฮาบ่ค่ะ
ของเขาค่ะหักได้เลยค่ะ
อันว่างัวเป็นรอยคืองัวเฮานี่สิเลี้ยง โอ้
ต้องใช้ชูม
สวัสดีครับ
มีมีอยู่พุ่นอีกอยู่อยู่ไอ้
<laughs> เก็บไปเก็บภาพไปอันเอากังกบเบิ่งหยังนอกพุ่นเฮาเฮ็ด
อันนี้
มื้อนี้
พี่น้องครับ
ยึดช่องคนเลี้ยงช้างครับ
เกินมาเขายังครับพี่ช่วย
อ๋อ
เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ตัว ยึดช่อง
<laughs> เพิ่นเซยตุ๋ยอะ
แม่นแม่นครับเพิ่นเสืออยู่
พี่น้อง นี่นี่นี่แนวแนวอยากได้นี่
เอามามาทีมงานมามาช้างมาลูกมา
แนวมักอีพอนี่
ผู้ใดอยากกลับเลย
แนวเอียเราต่อย
อืม แนวมักอีพอแหลมหน่อไม้นี่เฮ็ดจั่งใดน้อ
อาซุมจังเอา เนียน
โอ้เปรี้ยวเปรี้ยวแท้สมแท้
หัวหน้าค่ะนี่อันฟ้าไฟหยังค่ะนี่ไฟดงบ่ค่ะ
ไข่สามฤดูค่ะ ไข่ตลอดเป็นลูก
กินได้เรื่องฤดูร้อนฝนตก
อันนี้เพิ่นช่วยเขาด้วยเพิ่นเพิ่นอันเฮ็ดข้อลูกปลาค่ะ ไข่ลูกปลาพันปลา
ครับ
จ้ะ อยู่แบบบ้านๆนี่สิล่ะอยู่ตาม
ปลาพันปลามาแล้วครับ
อยู่ตาม
ลูกปลาพันปลามาแล้วครับ
อ้าว โทน
เอ้าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เจ้าได้อะไร
มะม่วงไปขโมยเข้ามา
ตาสร้างแทบไปร้อย
หางแดง
มะม่วงเข้ามา
แดนเซอร์แดนเซอร์ไปร้อยไส้สุดเรามาที่นี้
เจ้าของบนเห็นแล้ววันนี้
บ่ได้อยู่บ้านบ่ค่อยได้อยู่เฮือนคัดอยู่สองสามสี่มื้อออกบ้านกลับมาหกแล้วคันอยู่บ่หก
อัน ค่ะ
บัดช่วงหนางานนี่อยู่บ้านเดียวหรือมีแต่ไปช่วงหนังหนางานโดน
วันนี้ ล่ะเอ้ยมีทั้งยาทั้งยายทั้งตาชีวิตเด็กมันมันหอม
หวาน
แบบของเล็กน้อย
หน่อไม้ที่หวาน
ที่เกิดยายอยู่ในเงี้ยน่ะหลานน้อยเด้
ครับ
น้องโอกับน้องก้าว
อืม
มันก็เลยเป็นชีวิตที่ว่าออกไปบ่ได้ค่อยโดนนะคะ
โทนนี่ของมักพ่อเลยเนี่ย
ไปทีละสองสาม
โอ้ยหน่อไม้
หน่อไม้เนี่ย
มื้อกะ
หน่อไม้หน่อพุทธัง
เออ
จ้ะเฝ้ากลับขึ้นมาหา หาหลานหาลูกหายาย
อันนั้นสงสัยไผ่หวานเลยอันนั้น
โอละนอล้วนตะนอพุทธผู้พุทธัง
หน่อหวานนะ
มีซอเปรี้ยวอยู่เข้ามา
อ้าว
ต้น
นี่บอกคะแดนเซอร์นี่บอกแดนเซอร์น้องใหม่
นี่เสือไหมค่ะแดนเซอร์
ได้แล้วได้ฮอดเด้อ
โอ้
มายังค่ะหนูจะเอาผัวฝรั่งอยู่
โอ้ ได้
ยังอีก เอากว่าคู่เอากว่าคู่ไปใส่
อันนี้คือสวน สวนแม่น้องใหม่ค่ะ อันนี้คือสวนมะขามเทศ แล้วพาชมสวนเราพี่น้อง
ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ใหญ่เล่าขายนั่นขายนี่ หรือกับสิ่งที่ดีๆ
มหาชนก
นะครับเดี๋ยวเขาจะคุยกันอยู่นะโอ้ดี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 
มันเป็นความฝันของเอ้ยนะบอสว่าถ้าหัวหน้าหมอลำทุกคนมีอาชีพตรงนี้ตึ้งหนึ่งเนาะ
อื ม
นอกจากโลกโซเชียลแล้วนี่มันมันจะดีค่ะ
ครับแมนแมนแมน
มันสิลดทอนกันที่เขาต้องไปแบกแบกเขานะ
ครับ
นะนะ ทำไมมันร้องไห้
สามสามสิบบางว่าแต่มันเกิดผมอ่ะไปเลยตัว มันเกิดผมเนี่ย แมน
ทะลุได้บ่ทางนี้
เดือนเพ็ญสมจิต
น่าจะทะลุได้อยู่ค่ะ
สาธิตต้องกัน
แม่หนุ่ยอยากพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านเพิ่นแหมพี่น้อง ติดภูเลยแหมอากาศดีขนาดเลย อยู่ตีนภูเลยค่ะ เห็นไหม ทางพุ่นสิเป็นภูเขา อันนี้คือสิแม่น ของ หม้องซ้อมกลองเพิ่นพี่น้อง น้องใหม่เมืองชุมแพ บุกบ้านคุณแม่น้องใหม่ เมืองชุมแพนะจ๊ะ พี่น้องคงสิจำได้เนาะพระเอกหมีงามดี
ลงได้นั่นอยู่เป็นบ่
โด่งดังขนาดเดะตอน ตอนนั้นเนาะแม่หนุ่ยรู้จักอยู่ พระเอกหมีงามดีประจำวงคุณแม่ น้องใหม่เมืองชุมแพ
พัดลมใหญ่ไปใส่นอ
บริเวณบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนบอดทางปุ่นเพิ่นก็สิ
เอาบรรยากาศ
คุยกันจักวันจักข้าว
ครับครับครับ
แล้วก็สิได้เดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ถามว่าส่วนน้ำนั่น แมนครับแมน
มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน
สมจิตสาธิตเดือนเพ็ญลูกแพร่ ดอกลักดอกมาลา ครับ เดี๋ยวก็มาหันกันลุงโลด พิมพ์ใจเป็นเวลาใช่มาหัน
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
โอ้ว่างไอ้ ว่างหาผู้ไปได้ละบัดนี้
ขอบคุณสำหรับการติดตาม บางหลายก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อพอได้บ้านติดตามก็ติดตามเด้อ ทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ